สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าย่างมาย่างมา ที่จริงป้าจ๋ามีแนวสิให้เบิ่งอย่างอื่นหั้นนะ โอ้ย มื้อนี้เทิงฟ้าบ่โปรดโป่งเลยเนาะ ป้าจ๋างานก็ยังบ่แล้วได้ แต่เมื่อกี้ไลฟ์สดผักสวนครัวมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งแล้ว ป้าจ๋าพามาเบิ่งกล้วย นี่ หลายเพื่อนที่เห็น อันนี้คนละกอเลยเด้อจ้ะ แต่ว่ากอลูกเพิ่น ที่ป้าจ๋าเคยเอาลูกเพิ่นไป มีน้องเพิ่นเกิดมาแล้ว แต่ป้าจ๋าว่าสิไปถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่ อันนี้ด่างเนื่องจากธรรมชาติเนาะ เพื่อนๆบางท่านก็บอกว่า ป้าจ๋า ป้าจ๋าเอามาทำด่างลายหินอ่อนอะไร นี่ นี่ มันครึ้มเนาะค่ะเนี่ย มันครึ้ม มันก็ เดี๋ยวมือป้าจ๋าก็แถมฝนตกอีกได้มื้อนี้ นี่ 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 ใบเพิ่นเป็นลายหินเลยค่ะ เป็นตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เป็นตั้งแต่ใบแรก ใบหนึ่ง ใบสอง ใบสาม ใบที่สี่ นี่ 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 ใบที่สี่เพิ่นขาดนี่แล้ว ใบที่ห้านี่ เป็นเบิดค่ะ นี่ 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 ใบที่ห้า ใบที่หก เห็นบ่คะนี่ ป้าจ๋าบ่ตั๋วเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ กอเอื้อย กอน้องเพิ่นนี่ เบิ่งเลยนี่ค่ะ ความนี่ เบิ่งไกลๆก็เห็นว่าเพิ่นเป็น นี่ นี่ เบิ่งในมือป้าจ๋านี่ เพิ่นเป็นด่างแบบนี้ แล้วก็เขียว แล้วก็ด่าง แล้วก็เขียว แล้วก็ด่าง เอ้า นี่ อุ้ย อุ้ย นี่ เห็นบ่คะนี่ เหลือง เพิ่นสิเป็นเขียว เหลืองเขียว เป็นกล้วยหอม ป้าจ๋าขอโทษ เป็นกล้วยน้ำว้า นี่ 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 ชัดเจนมากได้พี่น้องป้องปาย นี่ นี่ ถ้าไผอยู่ใกล้ ป้าจ๋าบ่ได้ขายเป็นหมื่นเป็นแสนหรืออีหยังเลยล่ะ ถ้าไผอยากเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติม อยากไปพัฒนา อยากนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ แวะมาเอากับป้าจ๋าได้เลยเด้อค่ะ ป้าจ๋าสิขอให้ อันนี้มันบ่แม่นของป้าจ๋า แต่ว่าป้าจ๋าได้ขอไปปลูกหรือไปเฮ็ดเอง ป้าจ๋าก็อันนั้นได้เลยจ้ะนี่ ถ้าป้าจ๋ามาสับไปปลูก ป้าจ๋าก็ได้เลย นี่ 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 ป้าจ๋า เพิ่นเป็นทุกใบเลยเด้อจ้ะ นี่ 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 นกเป็ด นกเป็ดลงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นั่น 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 ผู้ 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 นกเป็ดลงอีกแล้วจ้ะ นกเป็ดลงอีกแล้ว โอ้ อยู่มุมผู้ มาแล้ว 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 กะสิบ่อยากเห็นปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวลงไปแล้ว ผู้ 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 ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว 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 นี่ โอ้ นี่ เพิ่นมีความด่างนี่ เพิ่นด่างอีหลีเลยค่ะ ถ้ามันแดดป้าจ๋าสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ นี่ เพิ่นบ่ได้ด่างเฉพาะอันนี้เด้ เป็นด่างลายหินก็ได้นะจ๊ะนี่ค่ะ ป้าจ๋าขออนุญาตมาทำกล้วยด่างอีกเด้อ ขอย่าง โอ้ย น้ำเกาะนี่ เห็นบ่คะ นี่ ความด่างของเพิ่นนี่ เห็นบ่เนี่ย ด่างเขียวเหลือง เพราะว่าป้าจ๋าเห็นช่องบางเพื่อนเพิ่นหั้นนะ ช่องบางช่อง จริงๆ แล้วถ้าเป็นกล้วยที่กลายพันธุ์เนาะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าขอโทษขออภัยสำหรับกลุ่มกล้วยด่างเนาะ ความเข้าใจของป้าเด้อ อันนี้ความเข้าใจของป้าโดยที่บ่ได้มีสารปรุงแต่งเลย ที่บ่ได้มีหยังเลย เพิ่นก็สิออกเหลืองๆ เขียวๆ เขียวๆ เหลืองๆ เหลืองๆ เขียวๆ เนาะค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นเรื่องจริงที่อันนี้เด้ ในความคิดของป้าเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่ เพิ่นจะเป็นด่างลายหิน อันนี้ ด่างลายหิน ป้าจ๋าเจออีกแล้ว เป็นหยังป้าจ๋าถึงเจออีกแล้ว นี่ เพิ่นตัด กออื่นบ่ได้เป็นเด้อค่ะ กออื่นบ่เป็นเด้อนี่ เพิ่นตัดแล้วก็จำได้บ่ อันนี้เป็นโซนนี่ที่เบิ่งดูค่ะ ไทยนอนฝันในย่างมาเฝ้าป้าจ๋า ขุดแมคโครแล้วก็ถมป่าเนาะค่ะ ถมป่าที่ป่ามันน็อกน้ำเนาะค่ะนะ อุ้ย ผู้ เพิ่นลงเลยได้หมู่หนึ่ง ผู้ เห็นบ่คะ เป็นนกเป็ดแดง นกเป็ดน่ะล้วนๆ เลยเนาะค่ะ เป็นนกเป็ดแดงนี่ มาแล้ว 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 เนี่ย ป้าจ๋าก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการทำงาน การทำกิน นี่ ถ้าเป็นต้นอื่นเพิ่นก็ธรรมดา นี่จ้ะ นี่ ก็เป็นกล้วยอ้อยซอยปีธรรมดา นี่ อันนี้ยังน้อยค่ะ เพิ่นอยากลง เพิ่นเห็นป้าจ๋า เพิ่นเห็นป้าจ๋า เพิ่นก็เลย เนี่ย ป้าจ๋าอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการทำงานเนาะค่ะ ชีวิตของป้าจ๋าคือชีวิตในการทำงาน ป้าจ๋าลงเรื่อยเด้อ เว้าเรื่อยเนาะค่ะ เป็นชีวิตในการทำงาน เป็นแนวทางของการทำงานสำหรับคนท้อถอย อันนี้ค่ะ สำหรับคนท้อแท้ท้อถอยหั้นนะค่ะ สำหรับคนขาดกำลังใจแบบนี้ เอ้า แล้วป้าจ๋าอยู่ได้จังได ป้าจ๋ามีลูกมีพ่อบ้านดูแลบ่ค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็ไปทำงานคือกันนอกสถานที่ ป้าจ๋าก็มาทำงาน นี่ นี่ เห็นบ่คะ นี่ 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 ป้าจ๋าอยากให้เบิ่ง นี่ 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 เพื่อนหลายๆ ท่านก็ว่ามันบ่แม่นกล้วยด่างเทียม แม่นค่ะ มันกล้วยด่างเทียมก็คือเป็นการกลายพันธุ์ เป็นการด่างจากธรรมชาติ ด่างจากต้นพ่อต้นแม่เพิ่นแบบนี้ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อที่เว้าภาษาบ่เพราะอะนะ เว้าบ่เพราะหมายถึงว่าด่างจากพ่อแม่เพิ่นนี่ พื้นที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ อย่างป้าจ๋าเว้าให้เพื่อนๆ ฟัง แบตป้าจ๋ากะสิเบิด เดี๋ยวป้าจ๋าสิได้ขออนุญาตลงก่อนเด้อ นี่ มันกะ นี่ ความด่างของเพิ่นเนาะค่ะ สิเกือบแทบทุกใบเลยเด้ บ่แม่นเฉพาะที่นี่ ยอดอ่อนเด้อ เห็นบ่นี่คะ ยอดอ่อนของเพิ่นนี่ นี่ การด่าง การด่าง สัมผัสได้เลย แล้วเพิ่นก็บ่แม่นด่างเฉพาะนี่ นี่ เบิ่งใบเขียวเพิ่น ใบเขียวเพิ่นจะด่างลายหินเนาะค่ะ ด่างเป็นม้าหินอ่อน ด่างเป็นลายหินอ่อนไปแบบนี้เนาะค่ะ นี่ ป้าจ๋าสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องป้องปาย อันนี้ขนาดใบน้อยเพิ่นนะคะ นี่ นี่ อันนี้กลายพันธุ์จากธรรมชาติ อันนี้เพิ่นกลายพันธุ์จากธรรมชาติ อันแรกที่ป้าจ๋าถ่ายแล้วป้าจ๋าเอาไปแล้วป้าจ๋าใส่ปุ๋ยใส่หยัง หัวเพิ่นเลยเน่าอะนะฮะเด้อค่ะ หมู่เพิ่นก็สิมาซื้อให้อยู่แบบนี้หั้นนะ เพิ่นสิให้ราคาอย่างงามเด้อ ป้าจ๋าว่า โอ๊ย ป้าจ๋าอยากเฮ็ด อยากให้มันอยู่กับป้าจ๋าได้จัก 3 เดือน ว่าเพิ่นสิอยู่รอดปลอดภัย เพิ่นสิมีหยังบ่แบบนี้หั้นนะ ป้าจ๋าก็เลยบ่ได้เว้าสิขายสิหยัง อยากดูอยากรู้ว่าต่อไปคุณลักษณะของเพิ่น ของต้นเพิ่นที่เฮาขุดออกมาจากกอแล้วเพิ่นสิเป็นแบบใดแบบนี้ แค่ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ความอยากรู้อยากเห็น ถ้าขายได้เป็นเงินเป็นทองมันก็ดีเลิศประเสริฐศรี พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เงินคำมันแฮ่งหายาก นี่เงินคำมาหายาก มันบ่แม่นญาญ่ากับณเดชน์ได้เฮ็ดหยังกับปัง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 ค่ะ อันนี้ยายจ๋า ก็แม่นพี่ญาญ่าพี่ณเดชน์มาหายายจ๋าซะ โอ้ย ป้าจ๋า ป้าจ๋า บ่ดังมื้อนี้สิไปดังมื้อใด ส่งข่าวไปให้พี่ญาญ่าพี่ณเดชน์มาเอากล้วยกับป้าจ๋าแหน่เด้อ กล้วยขี้ร้ายท้ายเปกะเบิ่งดูนี่ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยที่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเฮาชื่นชอบเนาะค่ะ สะออน สะออนลูกหลาน สะออนลูกหลานเพิ่นน่ะนะ คือจบคือดี ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นคือจบคืออันนาหั้นนะ นี่ อันนี้ป้าจ๋าเอามาให้ดูนะคะ เอามาให้เบิ่งว่า นี่ อันนี้อาจจะเป็นโรคบ่ป้าจ๋า อย่างแบบ อันนี้ป้าจ๋าเลยบ่ก้นบ่หยังเลย แต่ป้าจ๋าบ่แน่ใจว่าป้าจ๋าลงคลิปไปหรือยังเนาะ ป้าจ๋าเฮ็ดแล้วเอามาให้เบิ่งแล้วหั้นนะ แต่ป้าจ๋าบ่แน่ใจว่าลงคลิปไปหรือยัง เดี๋ยวป้าจ๋าสิไปให้ไปเบิ่งต้นอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ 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 นี่ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ความสวยความงามก็อย่างที่ป้าจ๋าให้เบิ่งเนาะจ้ะ แล้วบังเอิญคลิปหนึ่งมันบ่อันนะ ป้าจ๋าเลยตัดทิ้งไปมาอัด สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจต้องการที่จะไปขยายหรือเพาะพันธุ์หรืออหย่างใด ๆ ที่แบบเฮ็ดได้เฮ็ดเป็น ป้าจ๋าสิปักหมุดให้มาเอาได้เด้อจ้าเด้อ อันนี้มันกลายพันธุ์จากธรรมชาติเนาะจ้ะ ป้าจ๋าบ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย แล้วก็บ่ได้มาโกหกหลอกลวง อันนี้เป็นคลิปที่สองที่ป้าจ๋าลงจริงๆจังๆ กะถ้าใผสนใจก็รีบฟ้าวมา ย่านป้ามุ้ยเพิ่นตัดถิ่มหรือใดๆ เดี๋ยวป้าจ๋าก็สิปักหมุดให้เนาะจ้ะ ปักหมุดให้เพื่อนๆ เพื่อ แต่ต้องมาเอาเอง ป้าจ๋าบ่ได้ซื้อได้ขายนะคะ ป้าจ๋าชอบกาแฟกินกาแฟ ป้าจ๋าบ่ได้ตีราคาค่างวดหยังเนาะจ้ะ มาได้จ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ